ประเทศที่มีขนาดเล็ก ประเทศที่อยู่ใจกลางเทือกเขาเอลป์และประเทศที่มีตั้งแต่ธนาคารขนาดใหญ่ จนไปถึง ทุ่งหญ้าที่โคตรมหัศจรรย์ สวัสดีครับทุกคน ผมมังนะครับ และนี่คือรายการบังเอิญเล่ากับเรื่อง 5 สถานที่ยอดนิยมใน switzerland ก่อนที่เราจะไปดูสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมใน switzerland แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ลำดับที่ 5 ซูริก มันเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดใน switzerland มันยังเป็นที่รู้จักในชื่อว่า ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจวัฒนธรรมของประเทศ มันยังเป็นหนึ่งในเมืองหลวงทางการเงิน และอุตสาหกรรมของยุโรป ในเมืองแห่งนี้ มันมีสถาปัตยกรรมที่งดงามมากๆ มันเป็นสถานที่สำคัญในตำนานของซูริก ที่ถูกสร้างขึ้นบนหลุมฝังศพของนักบุญ ฟิลิกและเรกูล่า ซูริกโอ๊กทาวน์ มันคือเมืองเก่าของซูริก มันเป็นสถานที่ยอดเยี่ยมมากๆ เมืองแห่งนี้เต็มไปด้วยวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่พร้อมให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสกับมัน ซูริกทาวน์ มันอยู่ใจกลางเมืองของ switzerland เป็นที่ที่บรรยากาศที่ดีมากๆ ถ้าหากถามว่าในยุโรปนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่บรรยากาศดีที่ไหนบ้าง คงตอบได้เลยว่า ซูริกทาวน์ทุกคนครับ มันยังมีที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมายในซูริก นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เซอร์แมท มันมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายที่น่าสนใจ แต่ผมได้ไปคัดมาแล้วนะครับ สถานที่ที่น่าสนใจมากๆ มันมีชื่อว่าแมตเตอร์โฮซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณมาที่นี่สิ่งที่คุณไม่ควรพลาดก็คือ การดูพระอาทิตย์ตก เพราะมันจะเป็นหนึ่งในชีวิตของคุณที่มันน่าจดจำมากๆ มันเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกว่ามันเป็นสถานที่ที่มีฉากสวยงามมากๆ ในเมืองเซอร์มัทแห่งนี้ไม่ได้มีดีแค่วิวทิวทัศน์อย่างเดียว มันยังมีสถานที่ที่เหมาะกับสายช้อปปิ้ง ใจกลางหมู่บ้านแห่งนี้มันมีสถานที่ช้อปปิ้งมากมาย นอกจากสายช้อปปิ้งแล้ว ยังใส่ใจสายกินอีกด้วย เพราะมันมีร้านอาหารมากมายให้เราเลือก มันยังไม่จบเท่านี้นะครับทุกคน นอกจากสายช็อปสายกินแล้ว มันยังเป็นที่สำหรับคนที่รักสุขภาพอีกด้วย ทุกคนรู้ไหมครับว่า เมืองนี้ไม่ได้มีรถยนต์แบบบ้านเราเลยนะครับทุกคน เพราะรถยนต์ที่นี่ทุกคันที่เราเห็น มันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับทุกคน เมื่อมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้า แน่นอนว่าอากาศที่นี่ มันเป็นอากาศที่บริสุทธิ์มากๆ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเมืองเซอร์มัตเท่านั้นที่ผมได้ยกตัวอย่างมา ซึ่งมันยังมีอีกหลายที่ที่น่าสนใจ เบิร์น มันคือเมืองหลวงของประเทศ switzerland และมันคือเมืองโบราณเก่าแก่ ถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 800 กว่าปีที่แล้วนะครับทุกคน มันมีแม่น้ำอาเรล้อมรอบตัวเมืองอยู่ เมืองนี้ยังได้รับการยกย่องจากองค์กรยูเนสโกเป็นเมืองมรดกโลก และมันยังถูกจัดอันดับอยู่1 ใน 10 ของเมืองที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดในโลก เมื่อนักท่องเที่ยวเดินเที่ยวในเมืองแห่งนี้แล้ว อย่างแรกเลยที่นักท่องเที่ยวจะตะลึงกับความน่าอัศจรรย์ของเมืองแห่งนี้ก็คือว่ามันจะมีกลิ่นของความขลังแบบคลาสสิก สถานที่ท่องเที่ยวในเมืองแห่งนี้ มีหลายที่มากที่น่าสนใจ เช่น Berner Monster หรือมหาวิหารแห่งกรุงเบิร์น หอนาฬิกาไซโกเกเดอร์ซึ่งมันเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของกรุงเบิร์น ในเมืองแห่งนี้ถือว่ามีดีมากมาย แต่ว่าครับทุกคน นอกจากในเมืองมันจะมีดีอย่างนี้แล้ว ลองทุกคนกลับไปดูนอกเมืองกันดีกว่าว่า มันมีดีขนาดไหนกัน เวอร์ซัสกาวลี มันคือหุบเขามหัศจรรย์ ลำธารสีมรกต มันเป็นหุบเขาที่อยู่ในเมืองโลคาโน แคว้นทิชิโน ประเทศ switzerland ซึ่งมันจะมีแม่น้ำลำธารไหลผ่าน ยาวกว่า 25 กิโลเมตร ถ้าหากว่าใครมาที่นี่ ทุกคนจะต้องตะลึงในความสวยงามของที่นี่ ลองทุกคนจินตนาการดูนะครับว่า เมื่อทุกคนมองไปที่แห่งนี้ ทุกคนจะเห็นทางน้ำไหลและน้ำตกที่มีหินขนาดยาว ขนานกับทางน้ำไหล มันถูกโอบล้อมด้วยหุบเขาขนาดใหญ่ ถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้สูง เมื่อทุกคนกลับมามองน้ำลำธารแห่งนี้ ทุกคนจะได้เห็นน้ำที่มีสีเขียว สดใส จนมองเห็นก้อนหินเล็กๆที่ทับถมลงไปอยู่ในน้ำถ้าทุกคนมองไปที่ตามแนวโขดหินต่างๆเหล่านั้นเราสามารถนั่งหรือนอนได้ตามใจเลยนะครับทุกคนและเมื่อทุกคนหลับตาลงแล้วเราจะได้ยินเสียงแต่เสียงธรรมชาติของน้ำตกซึ่งมันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากๆนอกจากบรรยากาศดีแล้วใครไปถึงที่นี่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปกับสะพานที่เก่าแก่มากๆและถ้าใครได้ไปยืนถ่ายรูปบนสะพานแห่งนี้และเราจะสามารถมองเห็นโบสถ์เก่าแก่ของศาสนาคริสต์และหมู่บ้านโบราณอีกด้วย Grindelwald ถ้าคุณมาที่นี่คุณจะได้เห็นทิวทัศน์ตั้งแต่คุณอยู่บนรถไฟสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณไม่อาจพลาดได้ถ้าคุณมาที่นี่ก็คือการผจญภัยบนภูเขาคุณสามารถที่จะเพลิดเพลินกับการเดินไต่หน้าผาอันน่าทึ่งที่นี่ได้แต่ถ้าคุณเป็นคนที่กลัวความสูงเขาจะมีทางเดินปกติให้คุณและเมื่อคุณเดินไปถึงบนยอดเขาแห่งนี้แล้วเขาจะมีเครื่องโหนที่ใช้สำหรับในการไปอีกภูเขาลูกหนึ่งที่มีระดับที่ต่ำกว่าเท่านั้นยังไม่พอถ้าบรรยากาศที่คุณเห็นที่นี่มันยังไม่พอใจกับใจของคุณแล้วคุณสามารถเช่าสกูตเตอร์มาขับเล่นได้ในเมืองแห่งนี้และคุณก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่โคตรอัศจรรย์เท่านี้ยังไม่พอครับทุกคนโดยปกติแล้วเราอาจจะเคยเห็นคนแข่งบาสเกตบอลในโรงยิมหรือสนามแข่งปกติใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณมาที่นี่คุณจะได้เห็นการแข่งบาสเกตบอลกลางหิมะถ้าทุกคนอยากมีประสบการณ์แบบนี้ก็คงต้องบินมาที่ switzerland แล้วแหละเท่านี้ยังไม่พอครับทุกคนถ้าทุกคนคิดว่าสิ่งที่ผมกล่าวมามันยังไม่อิ่มใจมันยังมีอีกที่หนึ่งที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นตื่นตาอย่างมากก็คือเมือง grimmelwald มีจุดชมวิวที่มหัศจรรย์มากๆและบรรยากาศที่คุณได้ที่นี่ผมเชื่อว่าทุกคนจะจดจำมันไปตลอดชีวิตและคุณสามารถถ่ายรูปและพามันกลับบ้านและจบทริปในการเที่ยว switzerland แห่งนี้ได้เลยนะครับทุกคนและทั้งหมดนี่ก็คือ 5 สถานที่ยอดนิยมใน switzerland ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนถ้าใครอยากจะให้ผมทำคลิปสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปรวบรวมข้อมูลและมาทำให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย